ไม่ไหวเยอะเกิน มันมีตัวโคบนะไอ้หมู เรียบร้อยหมู <laughs> เฟรมมีเหรียญชุบก่อนเลย หมูโดนแล้ว หลังไอ้บอ สวย ปั๊บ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  เอา <laughs> ทำไมมีที่เสริมเหรอ หรือไง ถอยก่อนไหมเฟรม หรือไง ไปไหนหมด เอาไงดี ปืนชาร์จไม่มีเลย ออกไม่ได้ดิ นี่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 มาหลบซอกนี้ก่อน เอาไง เอาเลยไหมล่ะ เอาก็เอา มัน3ตัวเด มาแล้วจ้า ล้มหนึ่ง ตัวบนตัวบน ล้มสอง หัวไม่มี <laughs> เอา ชุบเร็วเหรอ ชุบเร็วเหรอ ไปไหน หมดไหม ไอตัวนี้เลยยิงมึง สวยสวยสวย แอควิที <laughs> แอควิที แอควิที มีเหลือเท่าไหร่เนี่ย มี กล้องไหน ชุบเอง ชุบเอง เฟรมมีเยอะเหรอ เอาเฟรมชุบก็ได้กันนะ ดีนะเลือด ยามันไม่มีอะมั้ง ถ้าดูแล้วไม่มีค่อยมียาเลยในกล่องมันอะ